ไอ้ฟอนแกจะเอาแผนแบบนี้จริงๆเหรอวะ
เออดีวะไม่เอาได้ไงอ่ะฉันจ้างใหญ่นี่มาแล้วเนี่ยใหญ่เนี่ยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนค่าตัวโคตรแพงเลยนะเว้ยฉันเอาค่าขนมฉันทั้งเดือนมาจ้างให้แกแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวแกต้องจ่ายให้ฉันครึ่งหนึ่งด้วย
เรื่องอะไรวะแค่ค่าขนมทุกวันนี้ฉันก็ใช้ไม่พอแล้วให้แกครึ่งหนึ่งฉันก็ไม่เหลือดิ
เอ้าก็ที่ฉันจ้างมานี่เพื่อแกทั้งนั้นเลยนะเว้ยแม็ก
ฉันไม่ได้ใช้ให้แกจ้างซะหน่อยแล้วแผนนี้มันจะดีจริงเหรอวะเนี่ย
นี่พวกนายสองคนยังไงก็ต้องคุยนะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าฉันมาถึงที่นี่แล้วสรุปจะเอายังไงจะให้ฉันทำตามแผนต่อไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะองุ่นรอแป๊บนึงนี่ไอ้แม็กแกฟังฉันด้วยแผนแรกอ่ะไม่ได้ผลแล้วใช่ไหมแผนเนี้ยฉันรับรองเลยเว้ยรับประกันเลยว่ามันได้ผลแน่นอน
แกจะให้ฉันแกล้งเมาแล้วก็มานอนกับองุ่นเนี่ยนะเดี๋ยวแคโรเข้ามาเขาก็ต้องเสียใจอาจจะเลิกกับฉันเลยก็ได้นะเว้ย
คือแผนมันเป็นแบบนี้เว้ยแม็กแกรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าผู้หญิงอ่ะเป็นเพศที่ขี้หึงขี้หวงอยู่แล้วฉันก็เลยจะจัดฉากให้แกว่าองุ่นอ่ะแอบชอบแกมานานแล้วพอดีว่าแกไปปาร์ตี้วันเกิดฉันที่บ้านแล้วองุ่นก็ไปด้วยแต่องุ่นอ่ะแอบชอบแกมานานแล้วอยากได้แกมานานแล้วองุ่นก็เลยมอมยาแกแล้วพาแกมาที่ห้องนี้แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรกันแคโรก็เข้ามาช่วยแกก่อนไงเล่า
เฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันจะได้ผลเหรอวะ
ต้องได้ดิแกเชื่อฉันเว้ยผู้หญิงอ่ะขี้หึงทุกคนอยู่แล้วพอแคโรเห็นแบบเนี้ยแคโรก็คิดได้ว่าจริงๆแล้วแกก็มีคนหมายปองอีกเยอะแยะมากมายที่พร้อมจะให้แกมีอะไรด้วยพอแคโรคิดได้ต่อไปเขาก็ยอมแกแล้วเว้ยเชื่อฉันเถอะ
เออแบบนั้นก็ได้วะคนละครึ่งก็ได้
เออต้องแบบนี้ดิวะถ้างั้นองุ่นเธอเล่นตามแผนเลยนะ
สำหรับฉันน่ะสบายอยู่แล้ว
เออพวกแก standby รอเลยเดี๋ยวฉันอ่ะจะไปเรียกแคโรมาเลย
เออเออเอ้ย
ก่อนจะไปดูหนังกันต่อนะฮะผมขอขอบคุณคนที่ donate เพื่อสนับสนุนการทำหนังก่อนนะครับผมขอบคุณคุณน้ำพึ่ง90 บาท คุณนภา1 บาท คุณเอก15 บาท คุณธงชัย200 บาท คุณโนบ55 บาท ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ donate มาเป็นกำลังใจให้กัน เพราะว่ายอดวิวใน YouTube ตอนนี้คือแบบโอ้โหก็เกิดว่าใครนะสามารถที่แบบมีกำลังสามารถสนับสนุน donate ให้กันได้และอยากจะสนับสนุนพวกเรานะก็สามารถนะฮะ donate ได้ทาง2ช่องทางที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับทุกคนครับจะมากจะน้อยก็ได้หมดนะขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
ปะแม็กทำตามแผนกันเถอะเร็ว
เอออืม
มาดิเร็วขึ้นมานอนได้แล้ว
เอออืมฉันรู้แล้ว
ไอ้นี่ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผู้ชายอยากจะมีอะไรกับแฟนอะต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เออก็
จริงๆอะบอกฉันหลังไมค์อะ ฉันมาทำให้อ่ะก็ได้นะ
เดี๋ยวนะพูดอะไรของเธออะ
นี่ฉันพูดจริงๆนะฉันเป็นแบบผู้หญิงว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพันอยู่แล้วอะ
เออ เออแต่ฉันไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นนี่
นี่นายเองอ่ะก็ยังวัยรุ่นหน้าตาก็ไม่ใช่ว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรถ้านายอยากสนุกก็แค่ออกมาโสดแล้วก็มาสนุกกับผู้หญิงแบบพวกฉันดีกว่าจะไปทนอยู่กับนางนั่นทำไมเล่า
แต่ฉันไม่ได้ต้องการไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นนะฉันแค่ต้องการกับแคโรเท่านั้น
โอ้ยนี่ถ้านางแคโรมันยากนักจะไปรอมันทำไมเล่าแม็กเองก็ต้องการเรื่องแบบนี้ไม่ใช่หรอถ้าแม็กต้องการแต่นางแคโรมันให้แม็กไม่ได้แม็กก็เลิกกับมันเถอะแล้วมาหาพวกฉันดีกว่าไม่ว่าจะเป็นฉันหรือว่าเพื่อนๆฉันอ่ะก็พร้อมสนุกกับนายหลายคนเลยนะ
ไม่อ่ะฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น
อะไรกันวะนายอ่ะยังคิดไม่ดีต่างหากเล่านายเองอ่ะก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว
เธอไม่เข้าใจอ่ะคือฉันรักแคโรฉันต้องการมีอะไรกับแค่คนที่ฉันรัก
เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกนายคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นแฟนกับแคโรก็เลยอยากมีอะไรกับแค่แคโรนายเนี่ยถามความรู้สึกของตัวเองก่อนนายต้องการมีอะไรกับผู้หญิงแค่นั้นแหละน่าไม่ว่าใครมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
เออก็
นี่แม็กคิดดีๆนะนายน่ะเสียเวลากับนางนั่นน่ะมาตั้งกี่ปีกี่หนแล้วถ้าเอาเวลาทั้งหมดที่นายเอาแต่ไปรอนางนั่นน่ะมาสนุกกับพวกฉันน่ะนายจะมีผู้หญิงตั้งกี่คนคิดดูดิมันโคตรสนุกเลยนะแม็ก
เออแต่ว่าฉัน
เอาเป็นว่าลองกลับไปคิดดีๆก่อนก็ได้ฉันไม่รีบยังไงก็บอกฉันได้แล้วกันนะ
แม็ก เป็นอะไรกันเนี่ย
เออแค่
นี่แหละค่ะนี่แหละอย่างที่ฉันบอกเธอไงใหญ่องุ่นอ่ะมันแอบชอบไอ้แม็กมันไปปาร์ตี้บ้านฉันแล้วมันก็มอมยาไอ้แม็กมานี่อ่ะฉันก็เลยไปตามเธอมาช่วยแม็กนี่แหละ
นี่องุ่นเธอทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ก็ฉันอยากได้แม็กนี่เธอไม่ต้องการแม็กก็เอามาให้ฉันเถอะนะ
นี่ทำไมเธอถึงทำแบบนี้วะ
นี่แคโรฉันได้ข่าวมาจากฟอร์ดอะฟอร์ดบอกฉันว่าเธอน่ะไม่ยอมมีอะไรกับแม็กสักที
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
ก็ฉันน่ะสงสารแม็กไงแม็กเขาเป็นผู้ชายนะเว้ยเขาก็ต้องมีความต้องการทางนี้อยู่แล้วอะเธอเองน่ะก็ไม่ยอมมีอะไรกับแม็กสักทีแสดงว่าเธอน่ะก็ไม่ได้จริงจังจริงใจอะไรกับแม็กเขานะสิ
มันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนี่
นี่จะบอกให้นะจ๊ะสาวความคิดของเธอมันอาจจะไม่เกี่ยวแต่ผู้ชายมันเกี่ยวนะมันคือการขยับความสัมพันธ์ยังไงเล่า
ก็
ฉันว่าถ้าในเมื่อเธอมอบความสุขส่วนนั้นให้แฟนเธอไม่ได้เธอน่ะก็ปล่อยมือของแฟนเธอซะแล้วให้แฟนของเธอไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาสามารถมอบให้ได้ดีกว่านะ
นี่แม็กนี่นายต้องการเรื่องแบบนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
คือ คือว่าฉัน
ก็ต้องแน่อยู่แล้วดิ แม็กเขาเป็นผู้ชายนะ นี่เธอรู้ไหมตอนที่ฉันมอมยาแม็กแล้วแม็กเขายังมึนๆอยู่อะระหว่างที่ฉันพาแม็กมาที่นี่อะรู้ไหมว่าแม็กอะเขาบ่นตลอดทางเลย เขาบ่นว่ารอเธอตั้งหลายปี เธอก็ไม่ยอมสักทีทำให้เขาน่ะอดคิดไม่ได้ว่าเธอไม่ได้จริงใจ แล้วก็ไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปมากกว่านี้
ฉัน
จะเอายังไงล่ะสาว ฉันว่าเธอน่ะควรตัดสินใจได้แล้วนะ ว่าจะปล่อยแม็กไปให้เขามีความสุข หรือว่าจะเก็บไว้ทุกข์ทรมานกับเธออีก
แม็ก
แคโรคือว่าฉัน
ว่ายังไงแคโร
ฉันเข้าใจแล้ว พวกเธอสองคนช่วยออกไปนอกห้องก่อนได้ไหม
ถ้าแบบนี้ก็โอเค
ฉันไปก่อนนะเว้ยแม็ก
ออกไปกันเร็วเร็ว
แค่คือว่า
นายคงรอมานานแล้วสินะ มาดิ ฉันพร้อมแล้ว
แค่คือว่า
มาดิ มาทำดิ สิ่งที่นายต้องการอ่ะ มาเลย
ไม่แคโรไม่
เอ้า ทำไมอ่ะ นายต้องการไม่ใช่หรอ
คือฉันก็ต้องการแต่ฉันต้องการแบบที่เธอเต็มใจมากกว่านี้อะ
ฉันก็เต็มใจแล้วไง ฉันเข้าใจแล้วว่านายต้องการสิ่งนี้จากฉัน
เออไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นนะแคโร
ไม่เป็นไรนะแม็ก ฉันเข้าใจแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายต้องการจากฉันนี่ เพราะอย่างนั้นน่ะ มาทำสิ่งที่นายต้องการเถอะ
ไม่ใช่สักหน่อยอ่ะฉันไม่ได้ต้องการแค่เพียงเรื่องนี้กับเธอนะ
ฉันก็เห็นนายพูดอยู่ทุกวันขออยู่ตลอด ถ้านายไม่ต้องการแค่เรื่องนี้ แล้วนายต้องการอะไรอ่ะ
คือฉันต้องการมีเธอด้วยฉันต้องการหัวใจเธอฉันต้องการรอยยิ้มเธอฉันต้องการให้เธอมีความสุขไปกับฉันด้วยไม่ใช่แค่ฉันมีความสุขคนเดียวอ่ะ
ฉันจะมีความสุขกับนายได้ไงอ่ะ ในเมื่อตอนนี้อ่ะ ฉันยังไม่มั่นใจเลยอ่ะ ว่านายจะรักฉันจริงหรือเปล่าอ่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาฉันก็ไม่เคยมีใครทำดีกับเธอตลอดนะ
นี่แม็ก แค่นั้นมันไม่พอหรอกนะ ไอตอนใหม่ๆอ่ะ นายก็พูดได้ทำได้อยู่แล้ว ฉันก็แค่อยากดูให้มั่นใจอ่ะ ว่าเวลาผ่านไปอ่ะ ตอนที่นายอ่ะรู้จักฉันจริงๆอ่ะ นายจะยังรักฉันอยู่หรือเปล่า ตอนที่เราคบกันไปแล้วหลายๆปีอ่ะ นายจะเบื่อฉันหรือเปล่า
เออแคโร
แม็กรู้ไหม แม็กอ่ะคือผู้ชายในอนาคตที่ฉันจะให้เป็นพ่อของลูก ที่ฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย ฉันก็แค่อยากจะขอให้ฉันอ่ะได้มั่นใจในตัวแม็กมากกว่านี้ก่อนอ่ะ
เออฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่จริงใจกับนาย ไม่จริงจังกับนายนะ แต่เพราะว่าฉันจริงจังและจริงใจกับนายมากๆต่างหากล่ะ ฉันถึงอยากให้นายรอวันที่ฉันพร้อมที่สุดอ่ะ
<laughs> ฉันรอเธอได้แน่นอนระหว่างเนี้ยฉันก็จะทำให้เธอมั่นใจว่าฉันจะรักเธอจริงๆว่าฉันจะซื่อสัตย์กับเธอฉันจะทำให้เธอมั่นใจในตัวฉันให้ได้ว่าแม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนเธอจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงแฉันจะรับเธอให้ได้ และฉันก็ยังจะรักเธอเหมือนเดิม
เอ้ยเรื่องทั้งหมดน่ะมันจบแล้วใช่ไหมฉันต้องมีธุระต้องไปทำต่อนะแคร์
เออ เออ อะไรกันเนี่ย
ไอ้แม็กแกกับฉันโดนตลบหลังอีกแล้ววะเพื่อน
อะฮะ
<laughs> คือจริงๆอ่ะฉันรู้แผนการนี้อยู่แล้วแหละ
อ้าว
แล้วว่าแต่แค่รู้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ
นี่ฟอร์ดถามอะไรหน่อยนายน่ะไปรู้จักกับองุ่นได้ไง
ก็ฉันจีบองุ่นไงแต่องุ่นไม่เอาฉันอ่ะ
แล้วฟอร์ดจำได้ไหมว่าใครแนะนำให้ฟอร์ดไปจีบองุ่น
คนที่แนะนำให้ฉันไปจีบองุ่นเหรออ๋อก็เธอไงเธอเป็นเพื่อน เธอเป็นเพื่อนกับองุ่นนี่
โอ้ยไอ้ฟอร์ด
ก็ใช่อะดิก็ฉันน่ะบอกแผนการของพวกนายทั้งสองคนให้เพื่อนฉันฟังหมดแล้ว
ฉันก็เลยเล่นตามน้ำไปอยากลองใจแม็กเหมือนกันอะว่าแม็กใช้แผนการนี้กับฉันแล้วแม็กอะจะทำอะไรกับฉันแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ไม่มีทางอ่ะ ถ้าฉันจะทำอะไรกับเธอแบบนั้น ฉันอยากให้เธอเต็มใจ ไม่ใช่เพราะแผนการแบบนี้ ฉันไม่เอาอีกแล้วนะเว้ยฟอร์ดไม่ต้องมาบอกแผนอะไรอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยไอ้เรื่องไม่ดีโยนมาให้กูโอเคกูรับไว้ก็ได้
แต่แม็กก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะว่าแม็กอะเป็นคนที่จริงใจกับเราจริงๆไม่ใช่พวกฉวยโอกาสไม่ใช่แค่หวังแค่เรื่องแบบนั้นอะ
ใช่ ถ้าเกิดแม็กมันหวังแค่เรื่องแบบนั้นกับเธอนะ ต่อให้เธอจะเต็มใจไม่เต็มใจน่ะ แม็กมันจัดการเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่ทำแบบนี้ก็ถือว่าโอเค ผ่านนะเพื่อนคนนี้อะ
อืมยังไงก็ขอบใจมากนะองุ่น
ไม่เป็นไรอะฉันชอบอยู่แล้ว ชอบทำให้พวกผู้ชายกลายเป็นพวกหน้าโง่อะ
โอ้ย
เออนี่งั้นพวกเธอสองคนออกไปก่อนได้ไหม
เอาใจฉันออกไปไหนอีกอะ
นั่นดิ
คือตอนนี้ฉันว่าฉันพร้อมจะทำแบบนั้นแล้วอะ
ฮะ
หาอะไรออกไป
โชคดีนะ